You don't know Cropper?
I don't know.
요새 인기예요.
เต้าลิสนะคะ ดูแลพี่ซูดีจริงๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่สปอร์ตนะคะ เอาใจสาวๆเก่งมากซะด้วย ซึ่งหลังจากที่คราวก่อนค่ะ ทั้งจีซูและก็ลิซ่านะคะ พวกเธอค่ะมาไลฟ์ใน ไอ จี นะคะ ไปเมื่อวันก่อนค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงขนมครอฟเฟิลนะคะ ซึ่งพี่ซูค่ะ ตอนนั้นก็ทำท่าแบบว่าไม่รู้จักนะคะ ยังไม่เคยทานอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ลิซ่าค่ะก็พยายามอธิบายนะว่าครอฟเฟิลมันก็คือนะคะวัฟเฟิลบวกกับครัวซองอะไรอย่างนี้นะ ก็พอเห็นพี่ซูนะคะยังไม่รู้จักยังไม่ได้ทานใช่ไหมก็เมื่อวันก่อนค่ะ พี่ซูดันก็มาใน Channel Plus นะคะ เลยทำให้ Blink ค่ะ ก็ถามไปว่าได้ทานครอฟเฟิลแล้วหรือยังนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะพี่ซูก็บอกว่าลิซ่านะไปซื้อมาให้กินแล้วนะจ๊ะ คือซื้อให้เลยนะ ตั้งแต่หลังจากที่ไลฟ์เสร็จนะคะ ก็ไปซื้อมาในวันนั้นเลยค่ะ แม้แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าลิซ่านั้นน่ารักสุดๆเลยนะคะ ดูแลพี่ซูดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นสายเปย์เลยนะ ไม่รอให้พี่ซูนะคะ ต้องคอยนานค่ะ แถมนะคะ พี่ซูนะก็มีแอบนะคะ น้อยใจนิดนึงนะ มีบอกว่าช็อกมากเหมือนกันนะที่ลิซ่านะคะ แอบไปกินของอร่อยคนเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะลิซ่าก็เอามาให้นะคะ พี่ซูบอกว่าได้ทานแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดก็คิดว่าคนที่ไปทานกับลิซ่าก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นสาวๆในแทกุกไลก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นมินนี่ก็เป็นได้นะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนค่ะมินนี่เธอก็เพิ่งจะโพสต์ลงใน ไอ จี เหมือนกันนะคะว่าเอ่อลิซ่านะส่ง snack truck นะคะ ซึ่งขนมที่ส่งไปเนี่ยก็คือคอฟเฟิลเหมือนกันนะ แล้วก็อาจจะแบบว่าชอบชอบที่จะทานใช่ไหมก็เลยส่งไปให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจที่มินนี่นั้นแสดงนะคะเอ่อซีรีส์นะคะ ซึ่งเป็นแนวซิทคอมค่ะ เรื่องแรกในชีวิตของเธอด้วยนะคะ ก็ส่งรถขนมนะคะไปให้มินนี่ด้วยนะคะอ่ะก็สรุปค่ะว่าเต้าลิสของเรานะคะ ดูแล take care สาวๆได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ทั่วถึงทุกคนด้วยนะคะ รวมถึงพี่ซูค่ะ ก็ได้ทานขนมนะคะครอฟเฟิลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็น moment ที่น่ารักดีนะ พี่ซูก็เอามาเล่านะคะใน Channel Plus ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า